สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ วันนี้แม่วีก็จะพาเพื่อนนะคะ มาดูบอนสีนารายณ์เรืองภพค่ะเพื่อนๆ ก็จะคล้ายๆลักษณะนะคะ คล้ายๆกับฮกหลงนะคะเพื่อนๆ ก็บางครั้งก็จะดูไม่ค่อยออกนะคะเพื่อนๆ แต่สำหรับต้นนี้นะคะจะเป็นนารายณ์เรืองภพนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ โอ้โห สีของเขานะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆ นี่เลย แล้ววันนี้แม่หวีก็จะมาบำรุงนะคะ ให้ นารายณ์เรืองภพค่ะ แตกกอเพิ่มมาอีกนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่หวีก็จะมาบำรุงนะคะ เพิ่มการแตกรากแตกกอนะคะ เพิ่มให้เขามีสีใบที่สีสวยงามนะคะเพื่อนๆ และสำหรับสูตรบำรุงสูตรนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรไหนนะคะแม่หวีจะใช้สูตรไหนใช้อะไรนะคะ ที่จะมาบำรุงนะคะ เพิ่มการแตกรากแตกกอนะคะเพื่อนๆ จะใช้สูตรไหนนะคะ เราไปเริ่มทำเลยค่ะเพื่อนๆ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่แม่วีจะต้องเตรียมนะคะเพื่อนๆแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำเปล่านะคะ สิบลิตรนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ค่ะผงชูรสนะคะ เพราะในผงชูรสก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเพื่อนๆ ก็จะช่วยเร่งการแตกรากนะคะ แตกกอนะคะเพื่อนๆ บำรุงรากให้แข็งแรงนะคะเพื่อนๆ ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นมะกรูดนะคะ มะกรูดหรือว่ามะนาวก็ได้นะคะสำหรับนะคะเพื่อนๆ มะกรูดก็จะมีความเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ซึ่งช่วยนะคะเร่งการกัดสีใบนะคะ ให้มีสีที่เข้มขึ้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีสารหอมระเหยนะคะนี่ค่ะ ตรงเปลือกมะกรูดนะคะเพื่อนๆ สารหอมระเหยนะคะ ก็จะช่วยขับไล่มดไล่แมลงต่างๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับอุปกรณ์นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นข้าวบูดค่ะเพื่อนๆ ข้าวบูดนะคะ ก็จะมีวิตามินนะคะ และสารอาหารมากมายนะคะเพื่อนๆ บำรุงให้โตเร็วนะคะ แตกกอไวนะคะ บำรุงรากให้แข็งแรงเลยค่ะเพื่อนๆ ข้าวบูดนะคะแม่วีก็จะทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แม่วีก็จะใช้นะคะ น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า นี่นะคะ ใส่ในข้าวบูดเลยนะคะเพื่อน เราเอาน้ำใส่นะคะ เราก็ขยำนะคะเพื่อนนี่เลยค่ะ นี่ ทำให้ข้าวบูดของเรานะคะ มี สารอาหารเยอะออกมานะคะเพื่อนๆ เราขยำนะคะ ก็จะเหมือนกับน้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ เมื่อเราขยำได้แบบนี้นะคะเพื่อนเราก็นำนะคะมากรองค่ะเพื่อนๆกรองเอาน้ำใส่นะคะกรองเอาแต่น้ำนะคะเพื่อนกรองใส่เลยค่ะ แล้วก็นี่ คนๆให้น้ำ ลงไปเลยนะคะเพื่อน สำหรับข้าวบูดที่เหลือนะคะเรา นำไปฝังก็ได้นะคะเป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะฝังรอบๆต้นไม้นะคะเพื่อนนี่เลยจ้า เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็นำผงชูรสนะคะเพื่อนๆ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะเพื่อน ผสมลงไปด้วยนะคะเร่งรากบำรุงรากนะคะเร่งการแตกกอนะคะเพื่อนๆผสมลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ หั่นมะกรูดแล้วบีบน้ำลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคะเราบีบลงไปเลยนะคะ เร่งการกัดสีใบนะคะเพื่อให้ใบของเขานะคะมีสีที่สวยงามนะคะแล้วก็ขับไล่มดแมลงนะคะที่อยู่ตามกระถางของต้นบอนสีนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า แล้วเราก็คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ และสำหรับที่แม่วีจะนำใส่ฟอกกี้ฉีดพ่นนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นทางใบนะคะเดี๋ยวแม่วีก็จะกรองเอาน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ กรองนะคะเพราะว่าอาจจะเป็น เม็ดมะกรูดนะคะจะไปอุดตันนะคะ อุดตันฟอกกี้นะคะเพื่อนเพราะฉะนั้นเราต้องกรองค่ะ กรองเอาแต่น้ำนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ฟอกกี้นะคะเพื่อนำไปฉีดพ่นนะคะเพื่อนๆ เราก็ได้แล้วค่ะปุ๋ยบำรุงนะคะบำรุงบอนสีของเรานะคะสำหรับฉีดพ่นทางใบนะคะเพื่อนแล้วก็ราดรดลงดินนะคะปุ๋ยสูตรนี้นะคะจะบำรุงให้แตกกอดีนะคะเพื่อนๆแล้วก็กัดสีใบนะคะเพื่อให้สีใบที่มีสีที่เข้มงามนะคะเพื่อนๆและสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ บำรุงนะคะราดรดลงดินเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับที่เราบำรุงราดรดลงดินนะคะเพื่อนี่ค่ะ บำรุงดินให้ดินร่วนซุยนะคะแล้วก็เร่งการแตกรากนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเร่งรากให้แตกรากเร็วนะคะเพื่อนๆ บำรุงลำต้นด้วยค่ะเพื่อนๆนี่เลยจ้าอ่าเราใช้ราดรดไปเลยนะคะบำรุงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนๆบอนสีของเราก็จะได้โตเร็วนะคะ แตกรากเร็วด้วยค่ะเพื่อนๆและเมื่อบำรุงทางดินแล้วนะคะเพื่อนๆแม่วีก็จะมาบำรุงทางใบด้วยค่ะแม่วีก็จะใช้สำหรับที่ฉีดพ่นนะคะฉีดพ่นทางใบนะคะเพื่อนะคะ เร่งสีสันให้ ใบของเขานะคะใบของบอนสีนะคะมีสีที่เข้มงามนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้าเร่งการกัดสีเลยนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อน สีไม่สวยสีไม่เข้มนะคะใช้สูตรนี้นะคะแล้วก็ เราฉีดพ่นลงโคนต้นด้วยนะคะเพื่อน ไล่มดไล่แมลงนะคะเพื่อนนี่เลยจ้า ฉีดพ่นให้ทั่วเลยนะคะเร่งการกัดสีใบนะคะแล้วก็บำรุงใบนะคะเพื่อให้ใบของเขานะคะใบเด้งใบสวยใบงามนะคะใบแข็งแรงค่ะเพื่อน สำหรับสูตรนี้และวิธีนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองนำนะคะ ไปบำรุงนะคะบอนสีนะคะ จะเป็นบอนสีชนิดต่างๆได้นะคะเพื่อนๆไม่เฉพาะแต่นารายณ์เรืองภพนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ใบของเขาก็จะได้สวยงามนะคะสีเข้มงามเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะแตกลำต้นแตกกอเร็วนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้า บำรุงด้วยสูตรนี้นะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆก็ลองนำไปทำตามนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้ามีประโยชน์นะคะเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่วีทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปแม่วีจนจบนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะร่ำรวยร่ำรวยเงินทองค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ